เขาจะเป็นราชาเป็ดหรือเปล่าในวันนี้นะครับ เอายิงยิงโอ้โห
Catch 'em all.
อ๋อโหลโหลสวัสดีครับผม ไอเราก็หลงพูดอยู่ตั้งนานที่ไหนได้ลืมเปิดไมค์ยัดเค อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะฮะ ผมติดดาวเอ้ยยิงยิงโอ้โหไม่ทันไม่ทันยังไงจังหวะโอ้โห
ปานุเด็ดขอแอดเพื่อนสิบบาท วันนี้ตังเยอะเดี๋ยวจะมาโดเนทป่วนสตรีมให้หมด
เยโด เหลือสิบสองคนแล้วด้วยนะฮะ ยิงโอ้โหเข้าหัวนะครับน้องเป็ดน้อย ไม่ใช่ไก่นะครับผมเขาคือเป็ดนะฮะ เอายิงยิงโอ้โห อูบอกแล้วนะครับว่าคนนี้ไม่ใช่เป็ดนะฮะเขาเป็นไก่เอ้ยไม่ใช่ไก่เขาคือเป็ดนะครับผม แขนหักเล่นด้วยได้เปล่าโอ้ถ้าเล่นได้ก็เก่งแล้วนะครับผม โอ้โหตายกลางอากาศนะปัดโท โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยฮะ โอ้โหเยดโดเป็ดน้อยเล่นหัวแล้วนะครับผม เห็นตัดจังหวะมาตอนที่ผมอันนี้มาพอดีเลยอ่ะ แปดตัวเหลือสามคนด้วยนะจังหวะนี้โอ้โหล่อหัวไปอีกอันหนึ่งโอ้โหปัดเจ้า ลองโปครับน้องๆเออ เป็นเพื่อนถาวรถ้าเพื่อนถาวรไม่มีจะโอ้โหเข้าไปที่หัวอีกแล้วนะฮะ เฮ้ยยืนโหดจังวะ เอาว่าจังหวะนี้นะครับผมนะเป็นทางด้านของหนูนะครับผมหนูอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เย็ดโด ระยะกี่เมตรวะนั่นเฮ้ย ทำไมยิงแม่นจังวะ โอ้โห เอาว่ะนั่งนิ่งๆหัวแตกฮะ ยิงอีกสักหัวไหมอีกสักหัวไหมอีกสักหัวไหมโอ้โหยิงไม่โดนเลย อ่าข้างบนก็หลอยนะครับโอ้โหข้างบนก็มาข้างบนโอ้โหแถบโอ้โหเข้าหัวไปก่อนนะครับผม เอาว่ะเอาเรื่องฮะ โอ้โหเข้าหัวเต็มเต็มเลย
ค่าขนมหนึ่งบาท เป็ดน้อยเค้าโปรครับ
โอ้โหเข้าหัวว่าเต็มเต็มเลยนะครับผม บ้าไปแล้วนะฮะ
ครับ
ครับผมอย่าเพิ่งกดนะ โอ้โหเยโดงัดหัวว่า แฮมทาโร่เอาเรื่องนะครับผมนะ คอสเพย์เป็นโนบิตะด้วยนะครับผม เออว่ะใช่ใช่ใช่เพิ่งสังเกตเห็นว่าเป็นโนบิตะด้วยเนี่ย